สวัสดีทุกคนครับ Enjoy ที่มีครับวันนี้ หลังจากเที่ยวเสร็จทริปกระบี่ครับภูเก็ตพังงากระบี่ก็วันนี้หลังจากเที่ยวเสร็จครับรับผิดชอบต่อสังคมจะมาตรวจโควิดกันก่อนเราเข้าบ้านมาแล้วครับไปนอนที่อื่นโรงแรมไปนอนโรงแรมแต่กลับบ้านมาครับรับผิดชอบต่อสังคมสักนิดนึงต้องมาตรวจ โควิดนะด้วยชุดตรวจชุดนี้นะฮะคุณผู้ชมดูครับชุดตรวจชุดนี้ เมื่อกี้ผมไปแวะซื้อมาครับเขาบอกว่าตรวจได้ทั้งทางจมูกนี่ครับทางจมูกก็คือไอ้ไม้แหย่นี่ นะฮะทางจมูก มีอะไรบ้างเดี๋ยวเขาดูก่อน ทางจมูกกับน้ำลายนะครับคนขายเขาบอกว่าตรวจได้2อย่างวิธีใช้ หลักๆมันก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวหลอดมันแล้วก็ตัวน้ำยานะครับเทใส่ตรงนี้ ผมจะไม่อธิบายการตรวจมากนะเพราะว่าผมมาตรวจเพื่อที่ว่าจะมาแสดงให้ดูว่าเราไปเที่ยวมาเราต้องกลับบ้านมาเราต้องมาตรวจสักนิดนึงตรวจเบื้องต้นนะว่าเราปลอดภัยหรือเปล่านะฮะตรวจแล้ววันนี้อาจจะไม่เจอนะพรุ่งนี้ก็ต้องตรวจอีกรอบหนึ่งครับ ผมมาแกะแผ่นทดสอบก่อน นะดูแผ่นทดสอบนะครับ ไปแบบเร็วๆนะครับ เรามาดูกัน แผ่นทดสอบเป็นแบบนี้ครับผม แผ่นทดสอบเป็นแบบนี้ ส่วนคู่มือผมจะไม่อธิบายอะไรมากครับ ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันครับแคปหน้าจอไปแปลเอานะฮะ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวครับนี่ มา ก่อนอื่นอย่าลืมล้างมือให้เรียบร้อยนะฮะก็คือก่อนผมจะไปเที่ยวผมก็ทำการตรวจแล้วหนึ่งรอบนะครับตรวจด้วยชุดตรวจแบบนี้ครับตรวจไปแล้วหนึ่งรอบ นะมาเดี๋ยวผมจะเท น้ำยาตัวนี้ ใส่ไปก่อนผมจะเทใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับแต่มันจะไม่มีที่วางนะสิเดี๋ยวผมหาที่วางเอาฮะ กรรไกรตัดหน่อย ปึ๊บ เทใส่ไปแบบเร็วๆนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปที่เราไปเที่ยวกัน โอ้มันมีนิดเดียวเองเนาะได้แค่นี้เองนะ ได้แค่นี้เอง นะ น่าจะเพียงพอเดี๋ยวขอหาที่วางก่อนปึ๊บอ่ะ แหย่จมูกครับมาเราต้องมาแหย่จมูก ก่อนไปก็แหย่ไปแล้วหนึ่งทีครับมา ขากลับมาต้องมาตรวจซ้ำอีกหนึ่งรอบ เงยหน้าขึ้นหน่อย หมุนด้วย สองข้างครับ แบบนี้ ได้แล้วเราก็เอาหลอดเรามาครับ น้ำตาไหลนิดหน่อยครับเอาหลอดเรามาจุ่มๆคนๆนะบีบมันหน่อยนึง ให้น้ำยามันโดนหน่อยนะฮะ แบบนี้ บีบเข้าไป คิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วครับ เอาให้ชุ่มฉ่ำกันไปเลย มา เสร็จแล้ว รุ่นนี้ดีครับ มีติดอยู่กับ ตัวมันเลย มาเรามาหยอดกันครับ ดูครับผลตรวจผม ยังไม่มีนะ <laughs> ยังไม่มี เดี๋ยวมาหยอดกันก่อนประมาณ 4-5 หยด ไปพร้อมกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเริ่มจะไหลมาแล้วครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันเริ่มจะไหลมาแล้ว นี่ ห้าอีกหยดหนึ่ง แถมให้ ปึ๊บ นี่ครับมันเริ่มจะไหลมาแล้ว นะ เริ่มไหลมาแล้วต้องขึ้นที่ตัว T ตัว C นะครับต้องขึ้นที่ตัว C ฮะถ้าขึ้นที่ตัว T อย่างเดียวถือว่าไม่ประสบผลสำเร็จครับถือว่าการตรวจผลการตรวจล้มเหลว ทำขั้นตอนไม่ถูกต้องนะตอนนี้ ผมว่าน่าจะชี้วัดได้แล้วนะครับว่าผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงคุณผู้ชมดูครับ นี่1ขีดขึ้นตรงตัว C แสดงว่าผมตรวจถูกต้องครับ ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับการ ตรวจโควิดด้วย ATK นะฮะหลักๆคือผมตรวจเพราะว่าไปเที่ยวมานะครับผมไปเที่ยวทริปกระบี่พังงาแล้วก็ภูเก็ตด้วยเวลาก็ประมาณ5คืนนะฮะก็เอาเป็นว่าผลตรวจแค่นี้ครับก็รับผิดชอบต่อสังคมเราต้องตรวจเช็คตัวเองนะฮะว่า เราปลอดภัยไหมไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะฮะก็คลิปนี้เพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับอย่าลืมไปติดตามคลิปสวยๆนะสำหรับคลิปเที่ยวกระบี่พังงาภูเก็ตครับแต่คลิปคงยังไม่ออกนะถ้าคลิปนี้ออกจะออกไปก่อนคลิปตรวจนะครับเพราะว่ากลับมาถึงบ้านต้องมาตรวจโควิดก่อนนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าครับ